เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายทวีพงษ์ วิชัยดิษฐ ผู้ว่าการการแข่งชาติ มอบหมายนายวิญญาสิงห์อิน รองผู้ว่าการการแข่งชาติ นางจารุวรรณสุวรรณศรี ผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานชุมชนหนึ่ง และผู้ปฏิบัติงานการแข่งชาติ ลงพื้นที่แจกอาหารปรุงสุกและน้ำดื่มจำนวน หกร้อย ชุด ให้กับผู้แทนผู้อยู่อาศัยในโครงการบ้านเอื้ออาทรรามอินทราคูบอน เพื่อนำไปช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง และผู้ป่วยติดเตียงที่ได้รับความเดือดร้อน จากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
ก็นี่เป็นการลงพื้นที่เพื่อ แจกข้าวกล่องพร้อมน้ำดื่มในโครงการรามอินทราคูบอน ซึ่งเป็นชุมชนที่ใหญ่เหมือนกันของการเคหะ อันนี้เราก็มาแจกประมาณหกร้อยกล่องนะครับ ก็ ก็จะแจกผ่าน กรรมการชุมชนกรรมการนิติต่างๆเพื่อไปกระจายสู่คนที่อยู่ในชุมชน เพื่อลดความเสี่ยงในการ คนเยอะๆด้วยแล้วก็ทางชุมชนก็จะรู้ว่า บ้านไหนที่เดือดร้อนมีกลุ่มเปราะบางอะไรก็อาจจะต้องเป็นกลุ่มแรกๆที่ต้องได้รับซึ่งทั้งชุมชนก็เยอะนะแต่ว่าเราหกร้อยกล่องก็เหมือนเป็นส่วนหนึ่ง ที่เป็น เป็นกำลังใจให้ชาวบ้านชาวชุมชนที่อยู่ในภาวะที่วิกฤต โควิดสถานการณ์ตอนนี้ ก็เป็นเป็นหลักๆก็เหมือนให้มาให้กำลังใจชาวชุมชนมากกว่านะครับนี่ก็ผ่านกรรมการนิติทั้งสองนิติที่นี่นะครับ
กับผมในนามประธานนิติ หนึ่งนะครับเอื้ออาทรคูบอนก็ขอขอบพระคุณทางรัฐบาลการเคหะแห่งชาติกระทรวงพัฒนาสังคมนะครับ ที่ได้มอบข้าวกล่องและน้ำเพื่อมา มาถึงลานพลาน้อยมาให้คนในชุมชนนะครับซึ่งเป็นการช่วยช่วยแบ่งเบาภาระให้คนในชุมชนได้ระดับหนึ่งนะครับ ทางทางนิติก็ต้องขอกราบขอบพระคุณด้วยครับขอบคุณครับ
ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรี และนายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่มีความห่วงใยต้องการช่วยลดค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพให้กับประชาชน ณ ศูนย์ชุมชนโครงการบ้านเอื้ออาทรรามอินทราคูบอน